กระต่ายน้อย กะทิและกระท้อนเป็นพี่น้องกัน ทั้งสองอาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็กๆที่แสนอบอุ่น รอบๆบ้านของพวกเขามีต้นส้มที่กำลังออกผลเต็มไปหมดเลย กะทิและกระท้อนมักจะนำส้มของพวกเขาไปขายที่ตลาด ส้มของพวกเขามีรสหวานอร่อย ใครๆก็ชอบส้มของพวกเขา ตอนนี้ส้มในสวนของกะทิและกระท้อนกำลังออกผลสวยๆมากมาย กะทิและกระท้อนคิดว่า วันพรุ่งนี้พวกเขาจะเริ่มเก็บส้มและเอาไปขายที่ตลาดอีก แต่ว่าในคืนนั้นฝนกลับตกลงมาหนักมาก ลมพัดดังสู้สู้ เสียงฟ้าร้องดังโครมคราม ส้มในสวนของพวกเขาจะเป็นอย่างไรบ้างนะ เมื่อกะทิและกระท้อนตื่นขึ้นมาในตอนเช้า พวกเขาก็พบว่าส้มของพวกเขาร่วงหล่นลงมาบนพื้นเต็มไปหมดเลย กระท้อนเสียดายส้มแสนอร่อยมาก
ส้มของพวกเราหล่นลงมา เปลือกแตกหมดเลย ขายไม่ได้แน่ๆ จะเอาไปทิ้งก็น่าเสียดาย <laughs>
ขณะที่กระท้อนกำลังร้องไห้เสียใจ กะทิน้อยก็นึกอะไรขึ้นมาได้ ทุกอย่างมีทางออก ไม่ต้องเอาส้มไปทิ้งหรอกกระท้อน กะทิพูด ส้มสดสดขายไม่ได้ แต่เราเอาส้มไปทำอย่างอื่นได้นะ เราลองเปลี่ยนมาทำแยมส้มขายกัน กะทิพูด
จริงด้วย
กระท้อนเห็นด้วยกับความคิดของกะทิ เขาทั้งสองช่วยกันทำแยมส้มอย่างสนุกสนาน กระต่ายน้อยทั้งสองช่วยกันทำแยมส้มจนเสร็จ จากนั้นก็ช่วยกันขนแยมส้มไปขายที่ตลาด แต่ฝนที่ตกหนักเมื่อคืนทำให้สะพานขาด รถของพวกเขาไม่สามารถข้ามไปที่ตลาดได้
ทำยังไงดีล่ะกะทิ เราทำของไว้เยอะเลย
กระท้อนพูด ใจเย็นๆนะ พรุ่งนี้สะพานก็ซ่อมเสร็จแล้ว แยมของพวกเราสดใหม่ เอาไปขายวันพรุ่งนี้ได้ เราน่าจะแบ่งบางส่วนให้เด็กๆและเพื่อนบ้านได้ชิม จะได้รู้จักร้านของเราไง กะทิบอก เช้าวันต่อมาเมื่อสะพานซ่อมเสร็จ พวกเขาทั้งสองจึงเอาแยมส้มไปขาย ที่ตลาดมีสัตว์ต่างๆมายืนรอต่อแถวซื้อกันจนแน่นร้าน เพราะทุกคนที่เคยได้ลองชิมแยม ต่างก็ชอบและติดใจในรสชาติ จนทำให้ร้านของกะทิและกระท้อนขายหมดอย่างรวดเร็ว ทั้งสองคิดว่าจะกลับไปเก็บส้มมาขายต่อในวันพรุ่งนี้ แต่ในขณะที่ทั้งสองกำลังเก็บส้มในสวนอยู่นั้น ก็เกิดพายุฝนขึ้นอีกครั้ง เสียงลมพัดสู้สู้ เสียงฟ้าร้องดังเปรี้ยง เปรี้ยง ทั้งสองจึงรีบหาที่หลบฝนด้วยความกลัว เมื่อพายุฝนสงบลง ทั้งสองก็ต้องตกใจกับสิ่งที่เห็น ส้มของพวกเขาร่วงหล่นลงมาจนกลายเป็นภูเขาส้มกองโต
<laughs> ทำยังไงดีล่ะกะทิ ส้มมากมายขนาดนี้ ทำแยมอย่างเดียวไม่ได้หรอก ต้องเน่าเสียก่อนแน่เลย
กระท้อนร้องไห้เสียใจ จริงสิ เราทำแยมอย่างเดียวไม่ได้หรอก แต่ส้มของเราทำได้ตั้งหลายอย่างเลยนะ กะทิพูด
จริงด้วย กะทินี่สุดยอดไปเลย
กระท้อนชื่นชมความคิดของกะทิ แล้วทั้งสองก็ช่วยกันเอาส้มที่เสียหายมาทำเป็นของกินหลากหลายชนิด เป็นเพราะพายุฝนที่ทำให้พวกเขารู้จักมองหาวิธีใหม่ๆ ยืดหยุ่นความคิด ปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น จากส้มที่โดนพายุฝน กลายเป็นสินค้ามากมายขายดี จากร้านเล็กๆ กลายมาเป็นร้านที่ใหญ่โตในวันนี้